ใช้คำว่าหักมุมไหมเราก็ตอบไม่ได้นะแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโหทุกอย่างยืดเยื้อจังเลยอะยืดเยื้อจนไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อขนาดนี้เพื่ออะไรอะค่ะอยากแบบเห็นทุกอย่างที่มันแบบจริงอะว่าความจริงคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กระบวนการมันทำให้เราแบบสงสัยไปหมดแต่เรามนุษย์คนนึงเราทำอะไรได้มากมายแค่ไหนอะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ค่ะคือก็หวังแค่ว่าพอจบจาก ขั้นของการสรุปสำนวนไปแล้วอะค่ะเชื่อว่ามันก็ยังมีหวังสำหรับพวกเราอยู่นะ
อา
ในสู่ขั้นของอีกชั้นหนึ่งที่ว่าตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วต้องสืบต้องสอบอะไรเพิ่มหรือเปล่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินกว่าที่เราจินตนาการไปอีกนะว่า มันเปลี่ยนแปลงกันไปขนาดนี้ได้ด้วยเหรอกระบวนการที่เราควรที่จะเชื่อถือได้อะกับหลักกับขั้นกับตอนทุกอย่างอะ เราไม่รู้เราจะเชื่ออะไรแล้วอะค่ะเชียร์ก็ไม่เข้าใจว่า มันใช้เวลาขนาดนี้แล้วผลออกมาไม่ได้ต่างจากเดิมอะมัน เพื่ออะไรสงสารพี่เรามากเรารู้สึกแบบ โอ้ยนี่ขนาดแบบแม้กระทั่งตอนจะนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือว่าจะ ไม่อยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะคือแบบทำไมจะต้องเจออะไรที่แบบมันโหดร้ายเหลือเกินอะโหดร้ายเกินไปอะสำหรับคนคนนึงที่จะได้รับอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้ฝันเลยไม่มีเลยคือแบบเราพยายามจะแบบ เอ้ยรอนะรอมากเลยแต่ว่าเหมือนเฉียดไปเฉียดมาตลอดคุณบิ๊กธนพลเขามาบอกว่าเขาฝันแบบ เห็นผู้หญิงคนนึงอยู่ในงาน ที่แบบเหมือนงานในพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดอกไม้ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมาอีกทีก็มาแนะนำตัวเขาว่าแบบ โมนะคะบิ๊กบอกว่าแบบสวยมากๆเลยสวยมากๆแล้วเขาก็ เชื่อถามว่ายังไงต่อเขาบอกเขาตกใจตื่น คือเราก็แบบโหแบบ <laughs> ไม่เห็นมาหาน้องบ้างเลย
ขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
ถามเรื่องโมตอนนี้เหมือนคดีมันเริ่มกลับมาอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
หักมุมนิดนึงนะ
คือ
ตอบไม่ทันเลยแล้วอะเรา
เออ
หักมุมเหรอ คือจริงๆเชื่อว่ามันก็ ไม่ใช้คำว่าหักมุมไหมเราก็ตอบไม่ได้นะแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโหทุกอย่างยืดเยื้อจังเลยอะยืดเยื้อจนไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อขนาดนี้เพื่ออะไรอะค่ะ เราพูดเต็มปากเต็มคำเราสงสารพี่เรามากเรารู้สึกแบบ โอ้ยนี่ขนาดแบบแม้กระทั่งตอนจะนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือว่าจะ ไม่อยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะคือแบบทำไมจะต้องเจออะไรที่แบบมันโหดร้ายเหลือเกินอะโหดร้ายเกินไปอะสำหรับคนคนนึงที่จะได้รับอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างกับแบบบางข่าวบางหลักฐานที่ออกมาเราตกใจไหมครับแบบบางคนพบยาเสียสาวอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมว่าแบบเฮ้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
คือณตอนนี้เชื่อว่า กระบวนการที่เราควรที่จะเชื่อถือได้อะกับหลักกับขั้นกับตอนทุกอย่างอะ เราไม่รู้เราจะเชื่ออะไรแล้วอะค่ะในตอนนี้นะคะคือจริงๆแล้วเชียร์ก็ต้องแบบอยากจะแบบขอบคุณ ทุกคนเลยหลายๆคนเลยหรือแม้กระทั่งแบบ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณอัจฉริยะอย่างเงี้ยค่ะคือ ทำทุกอย่างหรือแบบว่าสู้ทุกอย่างจริงๆอะแล้วก็มันทำให้ เห็นอีกด้านนึงอะซึ่งณตอนเนี้ยสุดท้ายจะไปสรุปที่ตรงไหนแบบไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เราอย่างน้อยที่สุดเราได้เห็นว่าเฮ้ยยังมีคนอีกหลายคนมากที่พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ คนคนนึงได้รับความยุติธรรมที่สุดอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันกลายเป็นว่าเชียร์ก็ไม่เข้าใจว่า มันใช้เวลาขนาดนี้แล้วผลออกมาไม่ได้ต่างจากเดิมอะมัน เพื่ออะไร
คิดว่าในระยะเวลาหลังจากเนี้ยก่อนที่จะส่งแตงโมไปจริงๆทุกอย่างมันจะคลี่คลายมากกว่าที่เห็นไหมคะ
เอาจริงเชียร์ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ถามว่าอยากรู้ความจริงไหมอยากแบบเห็นทุกอย่างที่มันแบบจริงอะว่าความจริงคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กระบวนการ มันทำให้เราแบบสงสัยไปหมดก็เชียร์ก็สงสัยมาตลอดทางอยู่แล้ว แต่เรามนุษย์คนหนึ่งเราทำอะไรได้มากมายแค่ไหนในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ค่ะคือก็หวังแค่ว่าพอจบจาก ขั้นของการสรุปสำนวนไปแล้วอะค่ะเชียร์ว่ามันก็ยังมีหวังสำหรับพวกเราอยู่นะ ในสู่ขั้นของอีกชั้นหนึ่งที่ว่าตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วต้องสืบต้องสอบอะไรเพิ่มหรือเปล่าสำนวนมองแล้วเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะแต่แค่ว่าตอนนี้คือบางสิ่งบางอย่างมันก็ เกินกว่าที่เราจินตนาการไปอีกนะว่า มันเปลี่ยนแปลงกันไปขนาดนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยค่ะ
อย่างเชียร์เองพอจะทราบรายละเอียดเรื่องแบบการที่จะเผาศพไหมคะว่ายังยืนยันกำหนดเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนอะไร
อ๋อ
พอทราบไหม
คือจริงๆส่วนตัวเชียร์อาจจะไม่ได้มีโอกาสทราบขนาดนั้นนะคะเรียนตามตรงเพราะว่าเราก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะไป ลงลึกหรือทราบว่าโอ้ทุกอย่างจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้อาจจะมีได้ทราบข้อมูลอัปเดต จากบางฝ่ายบ้างแต่ก็เป็นการที่ฟังแล้วเรา ก็ได้แต่รอว่าสุดท้ายประกาศ Official อะคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหไปพูดอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรืออะไรมันจะทำให้เป็นการแทรกแซงสำนวนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ถ้ามีกำหนดการแน่นอนจะตั้งใจจะไปร่วมส่งพี่โมเป็นครั้งสุดท้าย
อ๋ออันนี้หมายถึงกำหนดการของงานหรือว่าอะไรนะคะอ๋อโอเคคือณวันนี้คือที่อัปเดตเนี่ยยังเป็นวันที่24แต่ว่าถ้าหลังจากนี้หรืออะไรเปลี่ยนแปลงเชียร์ไม่ได้รู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ตอนนี้วันที่24ก็ยังเป็นวันที่เราตั้งใจจะไปอยู่ค่ะ
ตอนที่สรุปคดีรอบสองคุณเชียร์เห็นว่าเป็นที่น่าพอใจไหมคะกับการที่สรุปมา
<laughs> ไม่เห็นมีอะไรต่างจากเดิมเลยค่ะ <laughs> คือเชียร์ถึงบอกไงว่าไม่รู้ว่าเวลาที่มันผ่านไปอย่างยาวนานเนี่ยเพื่ออะไรกัน คือก็มันก็ทำให้เราได้เห็นแล้วกันว่าบางสิ่งบางอย่างมันสะท้อนออกมาได้ด้วยการพลิกแพลงอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแบบนี้นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเราจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อว่ามันเป็นได้ขนาดนี้
ฝันเห็นพี่แตงโมบ้างไหมเอ่ย
โอ้ไม่ได้ฝันเลยค่ะไม่ได้ฝันเลยไม่มีเลยคือแบบเราพยายามจะแบบเอ้ยรอนะรอมากเลยแต่ว่าเหมือนเฉียดไปเฉียดมาตลอดนะคะเหมือนเฉียดไปเฉียดมาตลอดแต่ว่าอันนี้ขอเล่าเป็นสิ่งที่เจอแล้วกันนะคะคือเชียร์ไม่ได้เจอแต่ว่าคุณบิ๊กมาเล่าให้ฟังบอกว่า คุณบิ๊กธนพลนั่นแหละค่ะคุณบิ๊กธนพล <laughs> คุณบิ๊กธนพลเขามาบอกว่าช่วงที่จัด พิธีอยู่นะคะ คือเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปอะนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักพี่โมเป็นการส่วนตัวแต่ว่า เขาบอกว่าเขาฝันแบบ เห็นผู้หญิงคนนึงอยู่ในงาน ที่แบบเหมือนงานในพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดอกไม้ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมาอีกทีก็มาแนะนำตัวเขาว่าแบบ โมนะคะ
จริงเหรอ เป็นรูปร่างยังไง
ช่วงงานนะคะ
แล้วเขามาแบบโมมาแบบ
สวยมากพี่ บิ๊กบอกว่าแบบสวยมากๆเลยสวยมากๆแล้วเขาก็ เชียร์ก็ถามว่ายังไงต่อเขาบอกเขาตกใจตื่น คือเราก็แบบโหแบบ <laughs> ไม่เห็นมาหาน้องบ้างเลย <laughs> โอ้ยไม่ตกใจเลยคือคิดถึงค่ะคิดถึงมากๆแล้วก็แบบยัง
อาจจะกลัวเชียร์ตกใจก็เลยไปหา
อยากให้ทุกอย่างมันดีกับเขาที่สุดอะค่ะตอนนี้เนาะคือเชียร์ก็ไม่รู้เราก็ ประชาชนคนนึงเราก็ไม่รู้มันจะไปจบที่แบบไหนแต่เราแค่รู้สึกว่าโหขอให้เรื่องเรื่องนึง มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้ต้องแต่งตัวสวยไว้ทุกวันเลยไหมคะเวลาไปไหนมาไหนไปดงไปเดท
แต่งตัวเหมือนนักบาสเลยนะ <laughs> ไม่ได้ แหมก็แต่งตัวปกติเราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
มีวี่แววไหมมีเซนหรือยัง
ฮะ
มีเซนหรือยัง
เซ็นอะไร
ว่าจะถูกขอแต่งงาน
โอ้โห สงสารผู้ชายนะ <laughs> ฮะ
เขาก็ดูคลั่งรักคนที่แล้วนะ
เออเพ
หรอ
ราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ออกรายการแล้วก็พูดเยอะขึ้นนะ
ก็เป็นความน่ารักของเขาแล้วกันคือเหมือนแบบเขาอาจจะไม่ใช่คนในวงการนะคะแต่ว่าพอเราทำกิจกรรมอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมีคนเอ็นดูแล้วแบบบางทีทำคลิปด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวอะค่ะแล้วเหมือนแบบเขาก็มีความน่ารักในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอแบบเราได้ไปเที่ยวด้วยกันทำคลิปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ enjoy เขาก็สนุกอย่างเงี้ย
มีเทรนไหมเวลาก่อนออกรายการ
ต้อง train เขาก่อนไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง train ค่ะ
ดาราท่านหนึ่งแล้ว
ดาราท่านหนึ่ง
แสดงว่าสิ่งที่เขาพูด
อินฟลูท่านหนึ่ง
แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมาคือพูดออกมาจากใจ
พูดอะไรคะ
พูดว่ารักเธอ
อุ้ย
แป๊บนึงนะตอนไหนอะ
ฉันพูดนี่ไง
<laughs>
เขาพูดออกมาจากใจเลยที่เขาที่ออกรายการน่ะไม่ได้ตามสคริปต์อะไรนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นตัวเขาด้วยแหละแต่ว่าจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเราจะชวนเขาแบบมาจอยมาทำด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะถามเขานะว่าเฮ้ยโอเคไหมรู้สึกแบบ happy หรือเปล่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ happy เขาชอบ
แสดงว่าตัวตนจริงๆเขาไม่ได้แบบกลัวสื่อเขินสื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาสามารถพูดได้เลย
เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ชินนะคะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ชินแต่แค่ว่าพอเหมือนแบบ เชื่อว่าเราอยู่กับเขาเราก็ทำตัวปกติเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าเอ้ยเวลาอยู่ด้วยกันมันก็แค่เหมือนแบบทุกวันที่เราอยู่แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมีคุยกันบ้างไหมเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยวัย
วางแผนครอบครัวอนาคตอะไรต่างๆ
วางแผนครอบครัว มีวางแผนครอบครัวแล้ว
แผนครอบครัวแล้วเหรอ
ยังไม่แต่งงานเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยวางแผนครอบครัวแล้ว ไม่แต่เป็นปกติของวัยค่ะเพราะว่าคือใช้คำว่าเป็นปกติของวัยเพราะว่าคือเรา ต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะเนาะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยแล้วก็มันก็เหมือนเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่าว่าเอ้ยแผนชีวิตของเขาเป็นยังไงแผนชีวิตของเราเป็นยังไงคุยกันเพราะว่าในมุมนึงก็เหมือนเพื่อนกันด้วยค่ะปรึกษากันแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาดูหวานมากเลยนะหวานลงโซเชียลตลอด
เขาแค่ไม่ลง IG บ่อยมากกว่าค่ะ <laughs> ลงทีมันเลยแบบเป็นเชียร์แล้วก็เป็นเชียร์
แอบจินตนาการไหมถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งคือเขาแบบว่ามาทำเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ยคุกเข่าอะไรต่างๆเราจะต้องทำตัวยังไง
Yes ไปเลย
ที่ไม่ใช่ขอเจลล้างมือ
ก็พวกเอาจริงนะ
ล่วงหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงนะวันนั้นไม่ได้มีการเตรียมการเลยนะดิฉันแค่อยากจะแกล้งพวกคุณนั่นแหละพวกคุณน่ะบิวไว้เยอะดิฉันแค่อยากจะแกล้งพวกคุณนั่นแหละแค่นั้นเองค่ะ
เขามีมุมอย่างนั้นไหม
มีมุมอะไรคะ
มาคุกเข่าขอแต่งงานทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเราจริงๆแล้วไม่รู้เลยแต่ถามว่าณวันนี้ถ้าแบบมันจะจินตนาการไปถึงภาพนั้นเราก็ยังไม่ถึงภาพนั้นนะเพราะว่าเราก็แบบเหมือนเอางานของเราในระยะใกล้นี้มันให้ไปได้ดีก่อนนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ
ยังไม่เคยถึงขั้นว่าร้องไห้ยังไงให้สวยตอนขออะไรอย่างเงี้ย
นี่เราต้องคิดกันแบบนั้นแล้วเหรอ
ทุกคนร้องไห้หมดเลย
<laughs> เอาจริงๆนะถึง moment นั้นเชียร์ไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกเชียร์ว่านะแต่ว่าแบบเอา moment ที่แบบว่าก่อนที่จะแต่งงานเนี่ย เอาชาเม่เข้าตลาดก่อนได้ไหมคะ
แสดงว่าถ้า
แต่เชียร์ก็จะรู้ทันใช่ไหม
นี่ไงอุตส่าห์พาไปเรื่องอื่นเลยค่ะกลับมาเรื่องนี้พวกคุณก็รู้ทันดิฉันเหมือนกัน
แต่เชียร์จะรู้ทันใช่ไหมว่าเขาจะต้องมีการเซอร์ไพรส์เนี่ยเพราะเราเป็นคน มี sense ด้านนี้ตลอด sense แรง
ไม่รู้นะจริงๆมันก็ sense แรงนะคือแบบว่าเราเป็นสายชอบวางแผนไงเราจะแกล้งใครเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ทันแต่ว่าถึงเวลาจริงๆก็ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้จริงๆว่าจะยังไงอะค่ะ
เพื่อนยังไม่มาแบบพิรุธอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่มีเอาจริงนะคือแบบบางคนอะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยแต่งแล้วแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเชียร์ไม่ได้เคยออกมาพูดนะว่าเราจะอย่างนั้นจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบเหมือนมันมีประเด็นขึ้นมามีคนถามจะด้วยอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันทำให้คนแบบเหมือนเข้าใจผิดกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้แบบเหมือนเข้าใจกันผิดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ เหมือนไป กดดันหรือเป็นครอบครัวเขาอาจจะแบบว่าอ้าวคุยกันถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือในความเป็นจริงมันยังไม่ได้มีการคุยอะไรถึงขนาดนั้นเลยยังว่างเปล่ายังว่างเปล่า
ยังไม่พร้อมเถอะว่าเถอะ
คือเราเอาเรื่องงานจริงๆค่ะเพราะว่าทุกวันนี้24ชั่วโมงเชียร์แบบแทบไม่ได้นอนเลยทำงานจริงๆค่ะ
แสดงว่าถ้าธุรกิจเข้าตลาดได้ก็พร้อมเลย
เชื่อว่าธุรกิจเข้าตลาดได้นี่คือชีวิตยิ่งกว่าหลังแต่งงานอีกนะ <laughs> น่าจะวุ่นวายกว่าอีกนะคะน่าจะวุ่นวายแต่ว่าคือปีนี้มันหนักจริงๆค่ะเพราะว่าจะยื่น filing แล้ว
อืม
เอ้ย
โอ้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ